สวัสดีครับ YouTube อิสระ channel จากรุ่งเรืองสู่หายนะโรงงานทั้งประเทศเจ๊งระนาวแรงงานเขมรนับล้านตกงาน แต่ฮุนเซนหายจ้อยไม่เหมือนที่คุยโว โรงงานทั้งประเทศปิดเหลือแต่ซากแรงงานเขมรแห่ล่าตัวฮุนเซนหลังตกงานนับล้าน ช่วงนี้ผู้นำเขมรก็ไม่ค่อยได้เห็นหน้าตามภาพข่าวตามภาพสื่อเลยนะครับ หรือว่าอาจจะจริงตามโพสต์นี้เขาได้รายงานไว้ มาดูคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันบ้างนะครับ คอมเมนต์แรกก็บอกว่าหนีความอับอายไปไหนแล้ว คุยทับประเทศไทยไว้เยอะ ต่อด้วยคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าทิ้งความเดือดร้อนให้กับประชาชน คอมเมนต์ต่อมานะครับ ก็บอกว่าช่วงนี้เงียบเลย และคอมเมนต์ตอบกลับคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าเงียบผิดสังเกตตั้งแต่ท่านแม่ทัพบอกจบใน 3 วันหายไปเลย มาดูคอมเมนต์กันต่อเลยนะครับ คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าคงกำลังไปหางานให้คนงานเขมรแน่ๆ และต่อด้วยคอมเมนต์นี้ก็บอกว่า ปกครองคนทั้งประเทศแต่บริหารเหมือนทั้งประเทศมีอยู่ 10 คน ประชาชนก็เดือดร้อนเลยนี่ มาดูคอมเมนต์กันต่อนะครับ คอมเมนต์นี้ก็บอกว่ามีโรงงานด้วยเหรอ แล้วโรงงานเขาผลิตอะไรมาขายอันนี้ไม่รู้จริงๆ ประเทศทั้งประเทศน่าจะมีแหละนะครับโรงงานแต่ก็ไม่รู้ว่าผลิตอะไรกันบ้างนะ มาดูคอมเมนต์กันต่อเลยนะครับ คอมเมนต์นี้บอกว่านั่นคือปัญหาของพวกเอ็ง ไม่ใช่ปัญหาของพวกข้าคนไทย ถูกที่สุดครับ แรงงานเขมรไปแล้วไปเลยไม่ต้องกลับมาประเทศไทยอีกนะครับ ต่อด้วยคอมเมนต์นี้นะครับ คอมเมนต์นี้บอกว่ากำลังตั้งแผงเฉาก๊วยช่วยชาติอยู่ไม่ได้หายไปไหน จริงๆ แล้วลุงวุ้นเส้นนี่แกน่าจะซุ่มทำอะไรอยู่สักอย่างแน่ๆเลยนะ เพราะว่าปลดทหารระดับนายพลไป 30 กว่านายนะครับ เพราะกลัวฝั่งทหารของพลเอกเตียบันโค่นล้มอำนาจนะครับ ก็เลยน่าจะหว่านล้อมหาพวกอยู่นะ ใครมาอยู่ฝั่งเขาอาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโตก็ได้นะครับ